พูดผิดหูไม่ได้แล้วกัน
ทำไม
จะถือมีดอยู่ เฮ้ยโอ้โห ขูดมะพร้าวแบบโบราณ
บางทีมันไม่ทัน ใส่อย่างนี้แล้วมันเข้ากันดิ ไม่สกปรกมือสะอาด ก่อนจะดูคลิปแม่กดติดตามแม่กดกระดิ่งให้แม่ด้วยนะลูกนะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำข้าวต้มมัดกันเราจะแต่ขั้นตอนแรกเราไปตัดใบตองก่อนพาเจ๊ใหญ่ไปตัดใบตอง
ให้คนอยู่ใกล้แล้วอยู่ไกลกินเออ
พูดผิดหูไม่ได้แล้วกัน
ทำไม
จะถือมีดอยู่
ไม่ใจร้ายไม่ใจร้าย
อ๋อมีกล้วยมี ได้มาแล้วหนึ่งทาง มานี่มานี่รับให้เออ ช่วยกันช่วยกัน
เดี๋ยวจะห่อข้าวต้มให้กินนะจ๊ะต้มมัดข้าวต้มผัดอร่อยถึงมะพร้าวมะพร้าวก็ที่บ้านเอง
มี มีเองทุกอย่างในสวนไม่ต้องซื้อต้องหา
ใช่ใช่
อุปกรณ์ครบ
ใบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปนั่งห่อ อืมเห็นป่ะ
ได้มาแล้วใบตอง ครั้งแรกครั้งแรกเลยเนี่ยใช้ที่ปอกมะพร้าวแบบเนี้ย
ตำลงไป
ปอกมะพร้าวกันครับ เฮ้ยโอ้โห นี่ทันสมัยเฮ้ยง่ายง่ายกว่ามีดอีก ได้มาแล้วหนึ่งลูก แล้วเฉาะมะพร้าวนี่ต้องเอาเอาตามันขึ้นแล้วมันจะเฉาะง่าย มีเจ้าด้วย <laughs> นี่ตาขึ้น โอ้อันนี้เจ้าใหญ่ ขูดมะพร้าวแบบโบราณ หมุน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 
นะขั้นตอนทำข้าวต้มมัดข้าวต้มผัดมะพร้าวสองลูกมันไหม ทำให้เครื่องผัดน้ำมันเสร็จแล้วน้ำมันกะทิใส่เกลือสามช้อน กะทิ น้ำกะทิเดี๋ยวน้ำตาลเราใส่ที่หลังพอข้าวเริ่มสุกเราใส่น้ำตาลที่หลังถ้าเราใส่น้ำตาลไปพร้อมแล้วข้าวมันจะสุกยากอันนี้เท่าเราก็เราเคี่ยวข้าวไปพร้อมกันเลยไม่นึ่งไม่นึ่งใช้ผัดน้ำมันเอาให้แล้วมันจะหอมไฟหอมเตาถ่านน้ำมันกะทิ มะพร้าวสองลูกข้าวหนึ่งลิตร น้ำตาลสี่ขีด ทีนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆ ผัดให้น้ำมันแห้ง จนเม็ดข้าวเราสุกใส อ่าตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ถั่ว บางคนก็ใส่ทีหลังใส่ไปห่อไป แต่แม่ใส่ไปอย่างนั้นมัน บางทีมันไม่ทัน ใส่อย่างนี้แล้วมันเข้ากันดิ น้ำตาลมันเข้าไปกับถั่ว เนื้อถั่ว แล้วมันจะหอมอร่อย อร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะแต่แม่ว่าอร่อย ทำแบบโบราณนะ ไม่ต้องใส่ถุงมือ ล้างมือแบบสะอาดแล้ว ไม่สกปรกมือสะอาดล้างน้ำพร้อม
คือเราไม่ได้ทำขายนะเรากินกันเองก็เลยไม่ต้องถุงมือก็ได้
ใช่ เรา ไม่ต้องไม่ได้ทำขายแต่มัน สมัยโบราณก็ไม่มีถุงมือหรอกลูก โบราณเขาก็ใช้ มือเพียวๆนี่เนี่ยตอนตอนนี้ขั้นตอนห่อไปเดี๋ยวก็พอห่อเสร็จแล้วเราก็เอาไปนึ่ง นึ่งประมาณยี่สิบนาทีถึงสามสิบ ห่อไปฝากคนบ้านไกลด้วย เดี๋ยวไม่อร่อยเขาก็โทรตามมาทีหลัง <laughs>
โทรมาสั่งเพิ่ม
ส่วนมากคนห่อไม่ค่อยได้กินหรอก
โอ้โหไม่ค่อยได้กินนะ
อืมแม่มันอิ่มกินนะ พอกินจริงๆก็กีบนึง สองกีบไปแล้วแต่พ่อเขาจะกินเก่ง นัดนัดใกล้เต๋าอ่ะกินเก่ง นัดชอบแม่ห่อข้าวต้มกินเถอะ <laughs> อ้าวนี่ขั้นตอน หนึ่ง สามสิบนาที ยี่สิบนาที กว่าๆได้กิน สุก อ้าวท่านี้รอ อ่าเสร็จแล้วนะจ๊ะมาทานด้วยกันนะจ๊ะข้าวต้ม
ข้าวต้มมัดแม่ลูก
ข้าวต้มมัดแม่ลูกลูกชาย ลูกชายเป็นคนอยากกิน
อ่าอะไรวะ <laughs> แม่
ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะข้าวต้ม
ข้าวต้มชาวสวน
อร่อย